การปฏิบัติตัวให้เหมาะสม เพื่อให้ชีวิตการทำงาน พบกับความรุ่งเรืองก้าวหน้า และก็มีความปลอดภัย ในหน้าที่ ที่รับผิดชอบนั้น เป็นเรื่องที่น่าคิดน่าศึกษา เพราะบางคนต้องพบกับความล้มเหลว หรือความผิดหวังในชีวิต การทำงาน ทั้งทั้งที่ก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ขยัน หมั่นเพียร เอาใจใส่ และมีความรู้ ความสามารถดี แต่ว่าชีวิตในการทำงาน กลับไม่ราบรื่น ทั้งไม่เป็นที่รักของเจ้านายและลูกน้อง แล้วก็ไม่เป็นที่พอใจของเพื่อนร่วมงาน ฉะนั้นเรื่องของการวางตัวให้เหมาะสมนี้เนี่ย จึงเป็นเรื่องใหญ่ ที่ต้องศึกษาไว้ให้ดี ซึ่ง ในเบื้องต้น เราก็ต้องรู้จักปรับตัว ปรับใจของเราให้เหมาะสมเสียก่อน โดยการเจริญสมาธิภาวนา กลั่นกายวาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ให้ใจเป็นกลาง เพราะเราจะได้วางตัวได้เหมาะสมกับทุกสภาวะ และทุกๆคนกันนะจ๊ะ มีพระพุทธภาษิต ที่ตรัสไว้ในกุหสูตรว่า ผู้ใดกระด้าง วางท่า มีมานะ ประจบ ล่อลวง มีจิตไม่ตั้งมั่น ผู้นั้น ย่อมไม่งอกงามในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนผู้ใด ไม่กระด้าง ไม่วางท่า ไม่มีมานะ ไม่ประจบ ไม่ล่อลวง มีจิตตั้งมั่นดีแล้ว ผู้นั้น ย่อมเจริญงอกงาม ในธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่แข็งกระด้าง ไม่อวดดื้อ ถือดี มีความประพฤติดีงาม มีกิริยามารยาทที่น่าดู น่าเลื่อมใส ย่อมทำให้ ดูสูงเด่นเป็นสง่า เป็นที่เจริญตา เจริญใจกับผู้ที่ได้พบเห็น แล้วก็ทำให้เป็นที่รักที่พอใจของทุกๆคน ตลอดจนคนรอบข้าง เจ้านาย ลูกน้อง และเพื่อนร่วมงาน บางคนอาจจะเคยสงสัยว่า ทำไม ตนถึงไม่ก้าวหน้า ในหน้าที่การงานเท่าที่ควร เหมือนอย่างกับเพื่อนร่วมงานบางคน ซึ่งเขาก้าวไปที่เร็วกว่ามาก ความจริง ความไม่ก้าวหน้านั้น มีองค์ประกอบหลายอย่าง เช่น นิสัย หรือความประพฤติที่ไม่เหมาะสม กิริยามารยาทที่ไม่สุภาพเรียบร้อย หรืออาจจะเข้ากับผู้บังคับบัญชา ไม่ค่อยจะได้ หรือไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถ ปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม อย่างนี้เป็นต้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุ แห่งความไม่ก้าวหน้าได้เหมือนกัน แต่หากว่าวางตัวได้เหมาะสม รู้จักชุมชน รู้จักบุคคล โดยหัดมีไมตรีจิตกับทุกๆคน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปัน รู้จักใช้ถ้อยคำที่ทำให้เป็นที่รัก พูดจาไพเราะ เต็มเปี่ยมด้วยความรักและความปรารถนาดี มีจิตเมตตาต่อทุกๆคน ด้วยความจริงใจ และก็รู้จักสงเคราะห์ ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันแล้ว เราก็จะได้รับความนิยมชมชอบ แล้วก็เป็นที่ยินดีของคนรอบข้าง ที่สำคัญคือ ใจของเราก็จะสบาย และสูงส่งขึ้นด้วยคุณธรรม แล้วก็ยังเป็นเหตุ นำมาซึ่งความเจริญงอกงาม ในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย ในเรื่องของการประพฤติตัวให้เหมาะสมนี้นะ ครั้งหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยก เอาเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าให้กับพุทธบริษัททั้งหลายฟัง เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่พระเจ้าธนัญชัย ครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ได้มีนายพรานคนหนึ่ง ได้ไปพบวานรเผือก ที่มีลักษณะเป็นมงคลอยู่สองตัว จึงนำวานรเผือกทั้งสองตัวนั้น มาถวายพระราชา โดยตั้งชื่อให้ตัวพี่ว่า ราธวานร ตัวน้องก็มีชื่อว่า โอตปาทะวานร สัตว์ทั้งสองตัวนี้น่ะเป็นสัตว์มีบุญ และก็เป็นที่โปรดปรานของพระราชา รวมทั้งคนในราชสำนักเป็นอย่างมาก ดังนั้นพระราชาจึงโปรดให้จัดที่อยู่อาศัย ของวานรทั้งสองเป็นอย่างดี โดยให้นอนอยู่ในกรงทอง ให้บริโภค ข้าวตอก ที่คลุกกับน้ำผึ้ง ที่จัดใส่ไว้ในภาชนะทองคำ ให้ดื่มน้ำ ที่เจือด้วยน้ำตาลทรายกรวด ทำให้สัตว์ผู้มีบุญทั้งสองตัวนั้น อยู่เป็นสุขสำราญเรื่อยมา ต่อมาได้มีนายพรานอีกคนหนึ่ง นำวานรสีดำ ที่มีชื่อว่า กาลพาหุ มาถวายพระราชา พระองค์ก็ทรงโปรดปราน วานรดำตัวใหม่นี้ มากกว่าวานรสองพี่น้อง ได้บำรุงเลี้ยงดูอย่างดี ทรงพอพระทัยเป็นอย่างมาก ถึงขนาดทำให้ลืมวานรเผือกทั้งสองตัวไป เมื่อ วานรเผือกทั้งสอง ไม่ได้รับความนิยมเหมือนอย่างเคย ความเบิกบานสำราญใจก็หายไป ตัวน้องจึงเอ่ยกับวานรตัวพี่ว่า เมื่อก่อน เราทั้งสองเป็นอยู่สุขสบาย อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ นับตั้งแต่มีวานรดำมาอยู่ ทำให้เราต้องเสื่อมจากลาภ และความนิยมชมชอบ จากคนในราชสำนัก รวมทั้งพระราชาด้วย การอยู่ในที่นี้น่ะจะมีประโยชน์อะไร สู้เราหนีไปอยู่เสียที่อื่นจะดีกว่า หรือไม่อย่างนั้นก็พากันกลับ ไปอยู่ในป่าตามเดิมจะดีกว่า วานรตัวพี่จึงปลอบประโลมว่า น้องอย่าน้อยอกน้อยใจไปเลย เราควรทำตัวให้เป็นปกติ และอยู่ในราชสำนักอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตน เพราะธรรมดาว่าในโลกนี้เนี่ย ล้วนไม่มีสิ่งเที่ยงแท้แน่นอน เมื่อมีลาภ ก็ย่อมมีเสื่อมลาภ เมื่อมียศ ก็ย่อมมีเสื่อมยศ เมื่อมีสรรเสริญก็ย่อมมีนินทา เมื่อมีสุขก็ย่อมมีทุกข์ เป็นของคู่กัน เพราะสิ่งนี้น่ะเป็นธรรมดาของโลก ที่ทุกชีวิตต้องพบเจอ ฉะนั้นน้องจงอย่าเสียใจไปเลย ให้อดทนอยู่ต่อไปก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง และอีกประการหนึ่ง พี่สังเกตเห็นว่า วานรดำตัวนี้เนี่ย มีความประพฤติก้าวร้าวหยิ่งยโส และก็คึกคะนองจนเกินเหตุ ไม่แน่ ว่าสักวันหนึ่ง อาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้ ขอให้น้องจงอดทนอยู่ต่อไป เมื่อวานรตัวน้องได้ฟังคำของพี่แล้วก็ตั้งอยู่ในโอวาท และระงับอารมณ์ ความรู้สึกที่อึดอัดคับแค้นใจเอาไว้ ครั้นอดทนไม่ได้สักระยะหนึ่ง วานรตัวน้องก็กล่าวกับตัวพี่อีกว่า วานรดำ นับวันจะแข็งกระด้าง วางท่ามากขึ้น เมื่อไหร่หนอที่วานรดำ ซึ่งมีนิสัยไม่ดีเนี่ย มีความประพฤติเลวทรามนี้ จะถูกขับไล่ออกจากราชตระกูลเสียที วานรตัวพี่ก็กล่าวตอบว่า วานรดำประพฤติตัวไม่เหมาะสม ที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงในราชสำนัก มันเสียมารยาท ชอบข่มขู่คุกคามพระราชกุมาร และทำให้พระราชกุมารตกใจกลัวอยู่บ่อยๆมันทำไปเพราะความเหลิง คิดว่า เป็นที่โปรดปรานของพระราชา สักวันหนึ่ง มันจะต้องได้รับเคราะห์กรรม และเสื่อมจากความนิยม รวมทั้งเสื่อมจากลาภสักการะ เพราะการกระทำของมันเอง ครั้นล่วงไปอีกสองสามวัน เจ้าวานรดำก็ได้ประพฤติพลั้งพลาด ไปแสดงอาการอันไม่เหมาะสม ต่อหน้าพระที่นั่งในราชสำนัก มันได้ออกท่าทางข่มขู่พระราชกุมาร และทำให้พระกุมารตกใจกลัว พระราชกุมารก็ทรงกันแสง พระราชาจึงตรัสถามว่ากันแสงด้วยเรื่องอะไร พระราชกุมารก็ทูลว่า ถูกวานรดำแกล้ง ทำให้ตกใจกลัว เมื่อทรงทราบ พระราชาก็ทรงพิโรธ ทรงรับสั่งให้ราชบุรุษ ขับไล่วานรดำออกจากราชสำนัก แล้วก็ทรงหันกลับ มานิยมชมชอบ วานรเผือกทั้งสองอีก ลาภสักการะ ของวานรผู้มีบุญทั้งสอง ก็กลับคืนมาอีกเหมือนดังเดิม จากเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าการวางตัวให้เหมาะสม รู้จักกาลเทศะ เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะมันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต และหน้าที่การงาน ในการดำเนินชีวิตให้ราบรื่นนั้น ต้อง อาศัยปัญญา และต้องรู้จักสิ่งที่ควรและไม่ควร ตลอดจนมีธรรมะอยู่ในหัวใจ ชีวิตการทำงานจึงจะไปได้ตลอดรอดฟัง และสิ่งหนึ่ง ที่เราจะต้องมีก็คือความอดทน เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ไม่ว่า เราจะทำดีขนาดไหนก็ตาม ความไม่เป็นธรรมก็มักจะมีเกิดขึ้นมาเสมอ บางคนขยันทำงานแทบตาย แต่ก็ไม่ได้ความดีความชอบอะไร ซ้ำร้ายยังได้รับความไม่เป็นธรรม จากผู้บังคับบัญชาเสียอีก บางทีก็ถูกอิทธิพลรอบข้างบีบ ถูกกลั่นแกล้ง กล่าวหา สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง เราก็ต้องทำความเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่า มันเป็นโลกธรรม แต่เป็นของคู่โลก ตราบใดที่เรายังอยู่บนโลกใบนี้ เราก็ต้องเจอกับความไม่สมบูรณ์เหล่านี้ ฉะนั้น อย่าไปหวั่นไหวกับสิ่งเหล่านี้นะจ๊ะ ให้ รักษาใจของเราให้ใสๆ ให้เข้มแข็งเข้าไว้ และเดินหน้า สร้างบารมีกันต่อไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องปฏิบัติให้เข้าถึง พระรัตนตรัยในตัวของเราให้ได้ เพื่อ เราจะได้มีที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริง และสิ่งนี้ก็จะช่วยให้เราพ้นทุกข์ ให้พบกับความสุขที่แท้จริงได้ ฉะนั้น ให้หมั่นปฏิบัติธรรมกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย แข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข